สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็หลังจากสาวนนท์ดัมซิ่งกับบ่าวนนท์นะคะ ก็วิ่งงานที่ทีมงานมารีรัตน์เสร็จนะคะ น้องก็ไปวิ่งหินแล้วก็ทรายแล้วก็อิฐบล็อกนะคะ เพื่อที่จะมาทำรั้วบ้านของเสียเนกนะคะ เราจะมาให้ชมฝีมือการทำเขาเรียกอะไร มองจอดรถนะพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะทำรั้วข้างหน้านะคะ ตีรั้วข้างหน้าเสร็จค่อยเทข้างในนะคะ เทพื้นข้างในนะคะ ก็จะเป็นทรงพ่อเพิ่นทรงหยังนี่ เออแม่ม <laughs> เพิ่นทรงหยัง โมเดิร์นไม่ไอ้มาไอ้เนี่ยนะโรงจอดรถนี่นะ
มาแงน
ฮะ มาแงน บ้านก็ม้าแงนค่ะโรงจอดรถก็ม้าแงนนะคะ ทุกคน แล้วหนูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นม้าแงนหรือม้าอะไรก็ ถามนะ เราจะได้รู้ข้อมูลก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังไปโบกรถข้างหลังค่ะ โบกให้สาวนนท์ดำซิ่ง ก็จะเป็นรั้วทำรั้วเลดข้างหน้านะคะ ประตูเหมือนบ้านพ่อเลยค่ะ แล้วก็รั้วข้างๆ มีตังค่อยทำนะคะ ก็นางถูกหวยนะคะ ทั้งผัวเมียนะคะ เขาถูกหวยเนาะถูกงวดที่แล้วนะคะ วันที่ 1เมษายนนะคะ ถูกประมาณแสนหรือ200,000เนี่ยโบก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยเอามาทำที่โรงจอดรถนะคะ แล้วก็เทพื้น แล้วก็ทำรั้วข้างหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่หนึ่งกันวัวกันควายค่ะ เนื่องจากว่าควายเข้ามาทำสวนนะคะทำลายสวน ก็เลยต้องมีรั้วไว้ค่ะ พี่จอร์จใส่ฟางวัวควายหนูพี่จอร์จมาก่อน อย่าไปอย่าไปไปกินข้าวกับอาจานแย่แย่เนี่ยยงนี้แย่หลบก่อนหลบก่อนอันนี้ก็ช่วยเอาเหล็กลงนะคะ ทุกคน รถน่นก็จะเป็นเหล็กเนาะเดี๋ยวทับขาตอนนี้ก็รถนนนะคะ ปูนแล้วก็ทรายเอาแล้วก็หินนะคะส่วนนุ่นก็บล็อกแล้วก็ทรายนะคะ ทุกคน แล้วก็เหล็กทำคานนะคะพรุ่งนี้ไม่มีงานวิ่งก็มาดัดคานนั่นดัดอะไรนะ ดัดเทคานนะโอ้พี่ก็บอกไปสลา <laughs> วันนี้พนักงานเรานะคะ มีนนนนแล้วก็ช่างนกค่ะ อันนั้นก็เสียชาตินะคะ อยู่ข้างบนเป็นคนยกลงมาให้ก็เป็นเสียชาติ เสียค่ะ เสีย เสียเสียเสียหวยจอย อันนี้มีคนถูกหวยนะคะ เราจะมาแอวเนื้อย่างกัน
ด้วยน้ำเด้อ
ฮะ
กินน้ำเด้อ
กินน้ำเด้อวาซานคนผิดหวยกินน้ำเด้อวาซานคือบ่เสือมันถึก
เลขออกยังเลขออก87
<laughs> เราก็มาดูพนักงานนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องทำก็ได้ค่ะทุกคน นนท์มีอะไรหายหรือเปล่า อะไรหาย โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์วิ่งขึ้นรถมีวางโทรศัพท์ไว้ พนักงานเรานะคะ นี่ พรุ่งนี้วิ่งงานไหม วิ่งอย่างเร็วค่ะกำลังจะบอกว่าถ้าไม่วิ่งมาก่ออิฐ ก็เพราะว่าน้องนุ่นเรียนโยธามาอะไร ช่างโยธามานะเราต้องมาทดสอบว่า ก่ออิฐได้ตรงหรือไม่ผสมปูนเป็นหรือเปล่า <laughs> สัน ยังลืมสงสัยออกเรียนมาแล้วลืมค่ะขับแต่รถดำหลาย จะลืมว่าผสมปูนแนวใดค่ะพี่น้อง สมปูนแนวใด เมื่อก่อนน้องไปฝึกงานนะก่อนออกฝึกงานก็ นี่แหละก่ออิฐก่อปูนแล้วก็ฉาบนะ อ่ะยกไว้ไว้ยกไว้ไว้ เสีย <laughs> เกิดให้น้อง ดูคนทำลายสวนเจอแล้วค่ะไม่ใช่วัวใช่ควายที่ไหนนะคะ เห็นไหม <laughs> เห็นไหม <laughs> คิดว่าเป็นวัวเป็นควายไม่ใช่แล้วนี่ อุตส่าห์ว่าจะทำไอ้ที่กั้นวัวกั้นควายไม่ใช่แล้ว มันเป็นคนแท้ๆไม่ต้องใส่รองเท้าเข้าบ้านหนูใส่รองเท้าเข้าบ้านแล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อย เข้าในบ้านนะ <laughs> ก็ ทำคอกคาร์บอย ส่วนข้างๆนี้ก็รอลอตเตอรี่งวดหน้านะคะทุกคน
เราไม่เจอเลยเนาะ
รอลอตเตอรี่งวดหน้า งวดหน้ามาแน่ค่ะมาแน่ยังไงงวดหน้าก็มาแน่ <laughs> ก็ ฝั่งนู้นนะคะ ปักหลัก นี่เสียข้างบน
ยกแก้ไปหนึ่งคนเดียว
ไปค่ะ หลังจากวิ่งดินมาก็ทำงานค่ะ อันนี้ทำโอ เฮดโอ
โมงละขวด
จ้า โอ้ย คนเสื้อดำนี่วันนี้ถูกเยอะนะคะทุกคน ถูกหลาย จ้า เดี๋ยวเตะเหล็กนะลูกนี่เตะมุมเนี่ยน่ะ
บอลหลายซ้ำเสื้อเขียวดอก
แมนบอนู่เสื้อเขียวหมวกดำโอ้หมวกแดงใช่ไหม
ดำนี่เลย
อ้าวพี่ทำไมไม่เอาทรายลงล่ะเสีย
นะ
เสียทำไมไม่เอาทรายลง
ไม่เอาเมื่อกี้มาให้ผมแน่
<laughs> ไป ไปไปย่างไปพุ่นเร็วเดี๋ยวรถดำ เนี่ยเตะเหล็กนี่เตะเหล็กนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวลาดพื้นก่อนค่อยมาเล่น เทพื้นก่อน พื้นยังไม่เท นั่นแหละ เทปูน อ่ะ เออ โอ้แบกแบก แบกปูนค่ะ กับจัง จับ กัง แบกแบก เข้าแถวเข้าแถว ลูกละ10 บาท <laughs> ใครไม่มีลูกอด <laughs> ก็ว่าอายุอะไร <laughs>
หมดทับไงอีกนะ
สังเกตนะ สังเกตนะ แกมีแผลตรงไหนไม่มีรอยมันอยู่นอกรอยสักอ่ะ ยัง เสียของเราเหนื่อยแล้วนะครับ เสียของเราเหนื่อยแล้ว พักยก ต่อไปเสียนนท์จะขึ้นนะคะ ว่าที่เสียรถแมคโครอนาคต <laughs> เออ โอ้ รู้เรื่องเลยอ่ะ
ลูกสุดท้ายเหรอ
<laughs>
เป็นเจ็ดตู้อ้อยเหรอ
หนึ่งสอง เอ้
เดี๋ยวโมแกงคอแข็งอยู่แล้ว
ย คอแข็งอะไร เมื่อวันนั้นไม่เห็นไปส่งเท่าแก ให้ผัวข่อยไปส่งเท่าแกเสย ข่อยว่าสิมาลักถ่ายคลิปเจ้าอยู่ ข่อยรีโตนเจ้า <laughs> บ่ได้กินข่อยดอกนอนกลนคอกคอก เอาคือข่อยบ่เห็นข่อยเอาคือข่อยบ่เห็นเจ้าหลาย <laughs> เมียเปิดประ <laughs>
เมียเปิดประตูให้ผัวหน่อย ถ้าเมียไม่เปิดผัวจะนอน
ต้องมีขวดเบียร์ยืนแบบเหน็บข้างนะถึงจะถูก ปูนปูนเข้าตาน้อง <laughs> จักลูกอย่างนี้ซื้อมาจักลูก10บ่ หมด เนี่ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นฟังฟังอย่าขึ้น ไป หรือ ไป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  เข้าข้างในบ้านข้างนู้นน่ะเดินไป โห
วิลมันไปตลอดนะ
เออ ไปดำที่ล่ะ เขาไปให้ดำเขาให้ขนออกเอา มันสีส้นนะมันสีส้นนะเห็นบ่ข้างบนนั่น
ดำมานี่ใกล้
กายเอามันดำบ่ได้ <laughs> มามามาเดี๋ยวมดกัดมาออกมานี่มา โอ้ยต้นนี้โตแล้วอ่ะ อืม เอาไปเทไหน
บนชั้นโต้เลยเนี่ย
อะไรนะบ้านเกิดลูกหลานแก แมน
มาเกิด
ลูกแอปเปิล ชื่อเปิ้ลบ่ ถูก50 บาทไม่ต้องเอาตังค์นะคะ
เย
หักลบต้บหนี้
ต้มนี้เอ้ยโด
หักลบตบหนี้
นั่นซื้อของหมดตั้งเท่าไหร่
ค่าซื้อเหรอ
ได้
<laughs> โอ้ย ยังไงก็ต้องเข้ากระเป๋าค่อย กระเป๋าค่อย
มาเบิกตังค่าเบียร์ก่อน
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวไปตะเนิม
จะรู้ว่าแม่นอย่างนี้ใส่
เดี๋ยวไปตะเนิมประเนิมเอาตังค์อะไรนะ
จะรู้ว่าแม่นอย่างนี้ใส่เต็มที่แล้ว
<laughs> ปอกงวดเดียวเท่านั้น <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซาโบสายลุยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ